เรื่องเล่าประสบการณ์สุดหลอน ตอน นางรำรุ่นพี่ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อสมัยเรียนอยู่ม.4 ของโรงเรียนแห่งหนึ่ง ในจังหวัดนนทบุรี ตอนช่วงงานเทศกาล ครบรอบก่อตั้งโรงเรียนประจำปี โดยจะจัดขึ้นปีละ3 วัน ไม่มีการเรียนการสอน ในงานจะมีร้านขายของ มีเวทีแสดง2ที่ คือเวทีนอก สำหรับการแสดง ที่นักเรียนจัดขึ้นกันเอง และเวทีในห้องประชุม จะเป็นทางการมากกว่า ซึ่งจัดให้ผอ.และผู้ปกครอง เข้ามาชมการแสดง ปีนี้เป็นปีแรก ที่คุณนิวรับหน้าที่เป็นพิธีกร ส่วนของเวทีใน ทำหน้าที่ผู้ เปิดการแสดงแต่ละชุด รวมถึงการกดปุ่มเปิดปิดม่าน ในส่วนของ backstage ตามธรรมเนียมของโรงเรียน ในวันแรกของงาน การแสดงชุดแรก จะเป็นลำอวยพร มีเพื่อนในกลุ่มนิว แสดงอยู่ด้วย2 คน นอกนั้นเป็นรุ่นพี่ ก่อนแสดง ก็เจอเพื่อนหลังเวที ทักทายกันตามปกติ แต่นิวสังเกตเห็นครูนาฏศิลป์ ที่คุมการแสดง จุดธูปยืนไหว้อยู่หลังเวที นิวเดาว่า อาจจะเป็นการไหว้พ่อแก่ เพื่อเป็นความมงคลก่อนการแสดง จนการแสดงผ่านไปจนจบ นางรำที่ใส่ชุดนั้นทุกคน รวมถึงเพื่อนนิว ร้องไห้ออกมาทันทีที่ม่านปิดลง ซึ่งตอนนั้น นิวไม่มีโอกาสได้ถาม หรือสงสัยอะไร เพราะต้องกล่าวเปิดการแสดงต่อไป จนตอนเย็นเลิกงาน มีโอกาสได้ถามไถ่ เพื่อนนิวทำหน้าเหมือนจะร้องไห้ แล้วพูดว่า ทุกคนเห็นพี่ฟ้ามาลำด้วย นิวฟังแล้วก็ตกใจ เลยถามกลับ พี่ฟ้าม.6 ที่เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อวานนะ คือนิวเองก็ไม่ทราบแต่แรกว่า ใครลำในชุดนี้บ้าง ทราบแต่เพียงว่า เมื่อวานก่อนงาน มีพี่ม.6 ชื่อฟ้า เป็นโรคประจำตัวกำเริบขณะอยู่โรงเรียน นำส่งโรงพยาบาลไม่ทัน จึงเสียชีวิต นิวก็เพิ่งมารู้ว่าเขาเป็นนางรำด้วย แล้วที่เห็นครูจุดธูปไหว้ คงเป็นการเชิญผู้ตายมาลำ เป็นความเชื่อ สำหรับคนที่เสียชีวิตในลักษณะตายโหง ที่เชื่อว่า จะไม่รู้ว่าตนตายแล้ว เพื่อนเล่าต่อว่า ช่วงที่ขึ้นลำเมื่อเช้า เพื่อนนิวเองอยู่ในตำแหน่งหน้าสุด ส่วนตำแหน่งพี่ฟ้า จะอยู่หลังสุด เพราะตัวสูง ในช่วงท่าหมุนตัว จังหวะที่ทุกคน หันหน้าเข้าด้านในเวที ทุกคนเห็นพี่ฟ้าลำอยู่ด้วย ในสภาพที่ซีดๆเหมือนคนป่วย ส่วนคนที่ลำคู่พี่เขา มองไม่เห็นเหมือนคนอื่น แต่ในท่า ที่ต้องเอามือคล้องคู่ลำนั้น เขาจะรู้สึกได้ ถึงความเย็นเยือกที่ข้อมือชัดเจน และคงเพราะความตกใจ และสลดใจ ที่ทุกคนยังทำใจ กับการตายของพี่ฟ้าไม่ได้ จึงได้อดกลั้นน้ำตาไว้ และปล่อยออกมาทันที ที่ม่านปิดลงนั่นเอง พอกลับบ้านไปในตอนกลางคืน ทุกคนที่ลำยังได้ยินเสียงพี่ฟ้า เรียกชื่อตั้งหลายครั้ง แต่ไม่มีใครกล้าขานรับความเชื่อที่ว่า ผีเรียกอย่าขานตอบ งานโรงเรียนยังคงมีต่อไป การแสดงทั้งหมด ถูกดำเนินซ้ำเดิมอีก2 วัน นิวพยายามไม่คิดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวาน ไม่มองขณะแสดงเพราะนิวต้องทำหน้าที่ตรงนั้น เลยอยากมีสมาธิ และไม่อยากเห็นอะไรที่ไม่ควรเห็น แต่วันนี้ พอการแสดงจบ ก็ไม่มีใครร้องไห้ หรือเจออะไรเหมือนเมื่อวานแล้ว จนสิ้นสุดวันงาน เกิดเหตุการณ์ขนลุกกับนุ่น เพื่อนในกลุ่มนิวเองนุ่นก็เป็นเด็กนาฏศิลป์อีกคน ที่ขึ้นลำเหมือนกัน พอเสร็จการแสดง ครูให้นุ่น มาช่วยพับชุดลำเก็บเข้าตู้จนเกือบ6 โมงเย็น เหลือนุ่นกับครูแค่2 คน ครูขอตัวไปเซ็นชื่อ ที่ห้องธุรการนุ่นจึงต้องนั่งในห้องคนเดียว อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ห้องนาฏศิลป์อยู่ชั้น2ของโรงอาหาร ขึ้นบันไดไปจะเจอห้องโล่งๆใหญ่ นอกจากใช้เรียนลำแล้ว ยังเป็นที่วางอุปกรณ์กีฬา บรรยากาศเวลานั้น วังเวงเป็นทวีคูณ เมื่อร่วมกับเหตุการณ์ของพี่ฟ้าในวันแรก นุ่นกลับกลบความกลัว โดยการพูดกับตัวเองเล่นๆว่า อยากกลับบ้านแล้ว แต่ยังไม่เสร็จเลย ถ้าพี่ฟ้าอยู่ตรงนี้ มาช่วยนุ่นหน่อยสิ สักพัก นุ่นได้ยินเสียงคนขึ้นบันไดมา ก็คิดว่าเป็นครู จึงหันไปมองแต่ก็ไม่เห็นใคร นุ่นคิดว่าอาจจะเจอเข้าแล้ว จึงก้มหน้าก้มตาพับต่อไป ไม่เงยหน้าขึ้นมา แต่นุ่นก็รู้สึกได้ว่า จุดที่อยู่นอกโฟกัสสายตา เป็นเงาเหมือนกับมีคน กำลังเดินเข้ามาใกล้เรื่อยๆจนเห็นชัดว่าเป็นเท้า และชายผ้าชุดลำ หยุดยืนอยู่ตรงหน้านุ่น ได้แต่ก้มหน้าหลับตา ค้างชิดอกที่สุด เท่าที่จะทำได้ ทันใดนั่นเอง ก็ได้ยินเสียงผู้หญิง ที่นุ่นจำได้แม่นว่า เป็นเสียงพี่ฟ้าพูดว่า
ให้พี่ช่วยอะไรไหมคะ
เป็นเสียงพูดปกติ ไม่ยาน เหมือนที่เคยได้ยินเสียงในหนังผี แต่นุ่นรู้ตัวว่าไม่ใช่เสียงคน เพราะถ้าเป็นเสียงคน เราจะรู้ว่า ต้นกำเนิดเสียงมันมาจากตรงไหน แต่ที่นุ่นได้ยิน กลับเป็นเสียงที่ดังกึ่งก้อง จากข้างในหูของนุ่นเอง นุ่นไม่ตอบอะไร หลับตา ไม่กล้าขยับอยู่อย่างนั้นเป็นนาที เมื่อคิดว่ามีสติพอ จึงลุกขึ้นหันออกนอกหน้าต่าง สูดหายใจเข้าลึกๆแล้วไม่หันกลับไปอีก จนครูกลับมา จากนั้นก็ไม่เห็นอะไรอีกแล้ว สำหรับเรื่องที่หลังเวที นิวลองมาคิดดูเล่นๆว่าเป็นไปได้ไหม พี่นิวอาจจะเห็นพี่ฟ้าตรงนั้น แต่ไม่ทราบว่าเป็นผี แค่เพราะนิวไม่รู้จักหน้าพี่ฟ้า แต่หากว่านิว รู้จักพี่ฟ้ามาก่อน เรื่องเล่าในวันนี้ อาจจะกลายเป็นแค่ประสบการณ์ตรง ของนิวเองก็ได้ค่ะ เรื่องเล่าทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับฟังครับ